สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วนะคะ มาในช่วงของหาเงินง่ายๆ ได้แค่ปลายนิ้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาที่แอปพลิเคชันทำแบบสำรวจนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับสายเติม สายที่ชอบซื้อแอปนั่นเองค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ค่ะเป็นของ Google โดยตรงนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Google Reward Opinion ค่ะ เมื่อต้นคลิปเพื่อนๆก็ได้ดูวิธีการสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โหลดได้ที่ Google Play Store นะคะ แล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชี Google นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูภายในแอปพลิเคชันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ ใครที่เข้ามาชมตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ในส่วนของเพจ Facebook นั้นนะคะ จันทร์พุธศุกร์เนี่ยก็จะมีสตรีมเกมค่ะ ช่วงเวลาหลังเลิกงานประมาณ 18:30 น.จนถึง 20:30 น.ค่ะ แล้วก็ใครที่พลาดชมสดนะคะ ก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือภายในแอปพลิเคชัน องค์ประกอบภายในแอปก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีประวัติของเราตรงนี้ เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ตรงนี้ก็คลิกไปที่ Play Store ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะโชว์งานของเรานะคะ เมื่อมีงานเข้ามา แต่ว่าตอนนี้ค่ะปูทำไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีงานเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นการเชิญเพื่อนนะคะ เดี๋ยวปูจะแชร์ให้เพื่อนๆได้สมัครกันนะคะ ถ้าใครสนใจ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะแสดงยอดเงินนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม ยอดเงินคงเหลือบางส่วนจะหมดอายุในวันที่ 4 สิงหาคม ปี 2022 บอกเพื่อนๆเลยตรงนี้นะคะว่ายอดเงินที่เราทำแบบสำรวจแล้วก็สะสมมานั้น เขาจะมีอายุ 1 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นทำแล้วก็รีบใช้ค่ะ เดี๋ยวหมดก่อนไม่รู้ด้วยนะ ทีนี้เราจะไปที่มุมบนซ้ายขีด3ขีดค่ะ ว่ามีอะไรตรงนั้น ตรงนี้นะ กดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ก็ไม่เยอะนะคะ ก็จะมีงานของฉัน แล้วก็ประวัติการรับรางวัล การรับเงินนั่นเองแหละนะคะ แล้วก็การตั้งค่าข้างล่างเลยนะคะ รูปฟันเฟือง สุดท้ายก็จะเป็นความช่วยเหลือแล้วก็ความคิดเห็นค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็คลิกดูได้เลยนะคะ แต่ปูเข้าใจว่าการตั้งค่าเนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของเรา ตรงนี้ปูจะไม่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเห็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ ปูจะพาไปที่ประวัติรางวัลนะคะ เนี่ยเขาก็จะโชว์ให้เราเห็นนะคะว่าเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะที่เราทำมานะคะ กี่บาทแล้ว ตรงนี้ก็บอกแบบสำรวจเราด้วยนะคะว่าเราทำมากี่ชุดแล้ว ตรงนี้ค่ะก็แสดงให้เห็นว่าปูทำมา 26 รายการแล้วล่ะนะคะ ก็ได้เงินอยู่ที่ 146.88 สตางค์ค่ะ เรามาเลื่อนดูกันนะคะว่ามันเริ่มอะไรยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ตอนแรกๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆเห็นเนาะล่างสุดเลยนะคะ ปูเริ่มสมัครวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2020 ก็คือประมาณปลายปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เกือบๆ 1 ปีแล้วแหละนะคะ แบบสำรวจแรก 30 บาทเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์สมัครนะคะ เดี๋ยวปูวางไว้ให้เนาะใต้คลิป เราออกค่ะสำหรับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะ แล้วก็ใครที่ดูจบแล้ว แล้วมีข้อสงสัยนะ ก็สามารถฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ